สวัสดีครับทักทายครับเมื่อคู่ล้มนะครับทักทายนะครับ EP ที่2นะครับสวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมบันทึกเทปช่อง YouTube Channel เหมือนเช่นเคยนะครับผมไม่สามารถไลฟ์สดลงไปได้นะครับเนื่องจากผู้ติดตามผมคุณลูกดวงครับ please และ please ช่วยไปติดตามผมด้วยนะครับในช่อง YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่9วันเสาร์ที่9นะครับพฤษภาคม 2563 นะครับนะคริสต์ศักราช2020นะครับทักทายกันนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต นะครับตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ต่อมานะครับ ป๋าอาร์ต12 กันยาปีเสียงการงานครับต้องขยายความนะครับว่าเราถามภาพเราการงานเป็นอะไรนะครับตกงานหรือมีงานนะครับพยายามถามคำถามที่เหมือนกับมันมีราคาแพงหรือครูพัฒน์กำลังดูคุณค่าดูดวงแพงๆหน่อยนะครับอย่าถามคำถามแค่ประโยคสั้นๆนะครับเพราะไม่งั้นมันจะบอกแค่ว่าดีกับไม่ดีแค่นั้นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ มาต่อนะครับ24คือชีวิตน้องนุ่นนะครับน้องนุ่นนะเรื่องของคนปัจจุบันนะครับตราบใดที่อายุยังไม่ถึง22ปีอย่าไปคาดหวังไว้นะขอบคุณค่าขอบคุณขาด้วยครับน้องนุ่นนะครับเป็นกุลสตรีที่ดีงามแหมสอนนิสัยได้เลยนะครับผมขอข้ามไปก่อนคนที่ถามการงานกับการเงินนะครับเพราะว่าถือว่าคำถามมันสั้นไปแล้วก็คุณไม่ขยายความนะครับคุณเคนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับน้ำผึ้งนะครับ หนึ่งน้ำผึ้งเกิดวันอาทิตย์นะครับการงานกับการเงินผมขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าถือว่าคำถามสั้นไปนะครับถามว่าสั้นไปยังไงครับเวลาเราจะถามการงานเราต้องบอกเลยนะครับว่าสถานภาพช่วงนี้เรามีงานหรือตกงานหรือคุณทำอะไรอยู่ แล้วจะถามอะไรที่เป็นการต่อยอดของการงานบางคนบอกว่าการงานผมจะได้เลื่อนตำแหน่งไหมบางคนบอกว่าการงานผมจะเปลี่ยนแปลงงานใหม่ไหมบางคนบอกว่าผมตกงานอยู่ผมจะได้มีงานไหมนะฉะนั้นที่ผมข้ามไปเพราะมันมีเหตุและมีผลนะครับส่วนเรื่องของการเงินคุณต้องขยายความด้วยนะครับว่าคุณถามมุ่งประเด็นในเรื่องอะไรเรื่องของการเงินการเงินในระยะช่วงนี้จะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยคุณต้องขยายความมาอย่างนี้นะครับมันจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะที่ข้ามไปเพราะว่าผมต้องการให้คุณจริงใจพุ่งเป้าหมายมาที่คำถามและขยายสิ่งที่คุณอยากรู้จริงๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่ใช่ เป็นคำถามการงานการเงินสุขภาพความรักที่มันสั้นเกินไปอันนั้นผม guideline ผมเสนอไปแล้วคุณต้อง เอาสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของคุณขยายความออกมาและคุณจะได้คำตอบที่ดีออกไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ24คือชีวิตวันอังคารที่2พฤษภาคม2538นะครับคุณอะไรนะนิรัชชาใช่ไหมครับปีกุลนะครับอยากถามว่างานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จไหมนะครับ ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ครับขอให้การงานและการเงินนะพยายามถามแยกกันระหว่างการงานการเงินนะแต่อันเนี้ยแปลว่ามันเป็นผลต่อเนื่องกันก็พออนุโลมได้ว่าเมื่อคุณทำงานที่ดีและมีศักยภาพพอสมควรคุณก็ได้เงินพอสมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณทำนะอย่าลืมให้ชื่อเล่นผมด้วยนะครับคุณนิรชานะครับข้างหน้านะครับเพราะบางครั้งมันจะเป็นอะไรที่ผมรู้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะคุณผ่องพันธ์ใช่ไหม อ๋อนะครับผมถึงบอกว่าผม อ่านชื่อผิดได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ พิมพ์มาใหม่นะครับพิมพ์มาใหม่นะครับนะพิมพ์คำหนึ่งนะครับคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์1 24คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะใส่มาให้ชัดเจนคุณน้ำพึ่งนะครับวันอาทิตย์ตกงานอยู่ใช่ไหมครับ คุณน้ำพึ่งครับผมบอกตรงๆนะตกงานอยู่แต่คุณก็เอาตัวรอดได้ช่วงนี้เวลาตกงานอยู่คุณคิดว่าเป็นช่วงที่เวลาที่คุณนับถือศาสนาอะไรคุณปฏิบัติธรรมตามศาสนานั้นๆนะครับผมคิดว่าภายใน3เดือนนี้คุณจะได้งานที่ดีๆนะเร็วสุดก็คือ2เดือนนะครับคุณจะได้งานที่ดีๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่คุณก็ต้องมองหางานใหม่นะในการสมัครงานใหม่ได้นะแต่ช่วงนี้อาจจะช้าหรือชะลอหน่อยเพราะว่าโควิด -19 เข้ามาด้วยนะพระสังฆราชขึ้นมานะเดี๋ยวคุณจะได้งานดีๆแหละครับนะฮะภายใน3เดือนนี้ต่ำช้าสุดคือภายใน3เดือนนี้นะครับนับจากวันนี้ไปนะเป็นกำลังใจให้นะคนที่ตกงานนะเพราะตกงานมันงานก็เงินแหละนะไม่มีงานมันก็การเงินเราก็ มันก็เดือดร้อนนะครับแต่ผมคิดว่าคุณก็จะประคองประคองไปได้แต่ช่วงนี้ให้คุณปฏิบัติธรรมตามศาสนาที่คุณนับถือด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับยิ่งถ้าเป็นศาสนาพุทธก็เอาในเรื่องของการนั่งสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีโอกาสก็ไปปฏิบัติธรรมก็นั่งสมาธิด้วยนะครับคุณน้ำพึ่งวันนภานะครับ แล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคนะครับนะเป็นกำลังใจให้ ลูกดวงทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกคนนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะฮะ นะฮะนะฮะ นะฮะ คุณน้องถ้าคำถามหลายประเด็นอยากจะรู้แล้ว save ค่าใช้จ่ายนะครับ เช่นคำถาม 3-4 ประเด็นคุณน้อง ใช้โปร99 บาทก็ได้ อันนี้ผมแนะนำทางที่ safe ที่สุดนะ แล้วก็ตั้งคำถามมาสัก ที่ประเด็นที่คุณน้องอยากรู้ในเนื้อหาเดียวกัน แล้วจะพิมพ์ตอบให้ นะครับ นะฮะก็หลังไมค์ผมก็จะมีเยอะนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพียงแต่บอกว่าบางทีแอดมินผมก็ อาจจะไม่ค่อยจะ มาอยู่กับผมมากนักนะครับแอดมินกำลังเป็นสาวดุมากก็ไม่ได้เดี๋ยวนางจะกัดผมอีกนะครับนะแอดมินก็คือลูกสาวนี่แหละครับนะครับ นะครับ นะครับ ขอให้ได้งานนะช้าสุดก็คือ3เดือนนะน้ำพึ่งวรรณภานะสู้ๆนะครับ นะครับ24คือชีวิตคุณเคนะครับ11 518คุณเคเกิดปีอะไรนะช่วยฉลูขานเถาะมะโรงใช่ไหม นะครับ มะโรงใช่ไหม ถ่ายภาพออนไลน์ทำ YouTube จะรุ่งครับเฮ้ย อะไรมันไม่มีต้นทุนคุณทำไปเลยคุณสามารถทำอะไรได้มากกว่าอย่างเดียวคุณอย่าทำคุณอย่ายึดติดอะไรอย่างเดียวคุณก็ถ่ายภาพออนไลน์ไปด้วยคุณก็ทำ YouTube ไปด้วยมันประยุกต์กันได้ของมันใกล้เคียงกัน คุณประยุกต์ได้ <laughs> คุณก็เอาสิ่งเนี้ยคุณก็เอาประสบการณ์ถ้าคุณถ่ายภาพออนไลน์บางครั้งคุณก็ทำ YouTube ว่าคุณทำอะไรบ้างวันนี้วันนี้แล้วคุณลง YouTube ไปด้วยเลย แล้วคุณก็ทำ YouTube 2 อย่างทำที่2ประเด็นคุณจะเปิดช่องหนึ่งเกี่ยวกับการถ่ายภาพออนไลน์ก็ได้คุณจะเปิดช่องหนึ่งที่ทำอะไรที่คุณต้องการก็ได้เนี่ยคุณอย่ายึดติดแค่อย่างเดียวคุณทำไปเลยคุณเคคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จช่วงนี้มันเหนืออยู่แต่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแชร์ไปแชร์ไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้อย่าท้ออย่าท้อนะเราไม่ใช่ลิง <laughs> ครับกดแชร์ไปครับกดแชร์ไปนะครับข้างล่างนะครับผมปักหมุดด้วยชื่ออารยานะร่วมบริจาคได้ครับค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับแต่ท่านที่เดือดร้อนก็ไม่ต้องช่วยเหลือกันนะมีคำถามก็ถามมาชัดๆกันอย่างนี้นะครับนั่นคือบอกว่าชัดๆแบบเนี้ยแบบคุณเคคุณคาวินเนี่ยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกว่าคำถามที่1คือ1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์1 24คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะ2 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ3 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ ใส่มาให้ชัดเจนนะครับถามชัดตอบชัดนะคุณลูกดวงนะครับ นะครับ นะครับ คุณลูกดวงจะได้ประโยชน์และได้สาระนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะฮะ นะครับฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจครับ ครับฝากสลิปแล้วน้อง ใช้คำถาม 3-4 ประเด็นคมชัดลึกมาเลยนะครับ อ่ะมาต่อนะครับ ผมมีลูกค้าหลายคนก็ต้องตอบหลายคนเนี่ยลูกสาวผมไปไหนก็ไม่รู้ว่าหลังไมค์ผมเพียบเลยลูกสาวผมไปไหนเนาะ สวัสดีครับคุณลูกดวงเนื่องจากว่าผมไลฟ์สดอยู่ด้วย แต่ว่าคุณลูกดวงจะดูประเด็นไหนจ๊ะ <laughs> อ่ะมาต่อนะครับมาต่อนะครับ หมอดูคนดังนะครับนะคนที่เคยดูดวงกับหมอภัทรก็จะรู้อยู่นะครับทรายนะครับ15 กันยา 40นะครับกดหัวใจรัวๆนะครับว้าวนะครับราศีกัน การงานเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรมีความขัดแย้งมีความไม่แจ่มใสเรามีงานทำแล้วใช่ไหมฮะมันมีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีงานทำเราอาจจะไม่ได้งานที่ happy แต่ถ้ามีงานทำแล้วงานไม่ค่อยราบรื่นงานมีอะไรที่ทำให้มันมีการติดขัดอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ มันเป็นอะไรที่ติดขัดอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเนาะนะครับ ไม้คือธาตุไฟแล้วก็เห็นไหมความไม่เรียบร้อยของไม้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักดูกันแบบสุดปังต้องดูกันสดๆ ในราคา399แต่ถ้าอยากเซฟค่าใช้จ่าย คุณลูกดวงก็สามารถดูได้คำถามละ39 บาท แต่ถ้าบางเรื่องมันมี 3-4 ประเด็นคำถามละ99 บาท ผมก็ต้องคุยกันกับลูกค้าให้เข้าใจนะครับนะเราไม่โกหกคุณลูกดวงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเราจะไม่โกหกนะครับ แล้วแต่คุณลูกดวงจะเลือกนะครับว่าจะดูโปรไหนนะครับดูโปรไหนแล้วก็จัดให้นะครับ จัดให้นะครับวิบวับวิบวับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ นะครับพิมพ์นะครับคำถามที่2ก็แชร์2แชร์ก็2 24คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะครับนั่นคือสิ่งที่ครูภัทรแนะนำนะครับครูภัทรแนะนำนะครับ จะได้คำตอบที่ชัดเจนนะถามชัดตอบชัดนะคมลึกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ทำไมหนูไม่ไปตอบลูกค้าในเพจล่ะคะ อ่ะ มาต่อนะ ครับคุณเคนะครับทำเลยนะครับไอสิ่งที่เราทำนะตั้งใจทำนะเวลาเราทำอะไรแต่ละอย่างนะเราต้องทำอะไรที่มีความสุขมีความพยายามและตั้งใจทำนะถึงประสบความสำเร็จนะครับอย่าไปล้อเล่นกับสิ่งที่กระทำนะคนที่ล้อเล่นกับสิ่งที่กระทำมักจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ24คือชีวิตทราย15 กันยาเรื่องการงานเดือนหน้านะครับผมบอกแล้วภายใน3 เดือนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นะครับ นะครับ ขอบคุณครับคุณเค ถามคำถามเดียวมันจะน้อยไป ไปถามคำถามใหม่เป็นการต่อยอดได้นะหน้าใหม่นะการงานการเงินสุขภาพความรักการเดินทาง ฝนจะตกเหรอถึงเก็บช่วงนี้ ไม่พกโทรศัพท์ไปดูด้วยนะครับ อาชีพออนไลน์มันจะต้องดูเพจตลอด ใส่ใจเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามกับเรา เหมือนกับเราคุยกับแฟนนั่นแหละ แต่คุยกับแฟนไม่ได้ตังค์ อ่ะมาต่อนะครับผมด่าลูกสาวไปแล้วนะครับ ถามได้ต่อนะครับ ยินดีจ้า นะครับทุนดวงหน้าไม้ถามได้ต่อนะคำถามผมชัดลึกนะครับ คุณลูกดวง มีคำถาม อะไรผมให้คุณลูกดวงถามเลย ถ้าเป็นคำถามเดียว แต่มีหลายประเด็นได้ถึง 3-4 ประเด็นก็ได้ นะครับอันนี้ผมหลังไมค์นะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ประเด็น ในกรณีที่ เป็นคำถามหลากหลายได้3คำถามเซฟค่าใช้จ่าย อ่ะ มาดูดวงต่อมาดูดวงต่อนะครับหน้าใหม่เดี๋ยวจะหาว่าผมทิ้งหน้าใหม่คือผมลูกสาวผมมันไปเก็บผ้า <laughs> ต้องขออภัยนะคือผมต้องมาตอบหลังไมค์เนี่ยฮะ <laughs> นะครับ1 มกราคมวันเสาร์นะครับการงานการเงินขอให้คุณพิมพ์ครับ1นะครับนะ1 24คือชีวิตนะครับคุณ1นะครับ นะ ไปดูเพจสิครับตอนนี้ผมยังตอบเพจอยู่เลย นะครับ1 มกราคม 26นะครับท่านพิมพ์ก็1 24คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับผมต้องการคำถามที่ชัดเจนการเงินแยกระหว่างการเงินนะครับการงานแยกระหว่างการงานขยายการเงินให้ผมนิดนึงขยายการงานให้ผมนิดนึงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ ครับคุณน้องวางคำถามได้เลยครับ อยากให้ลูกแก้ไข หมอไม่ได้สอนให้เรา หวานแหววสักเท่าไหร่ สอนให้เรามีความ จริงจังจริงใจแล้วก็โฟกัสไปที่ เป้าหมายความสำเร็จ ด้วย ซึ่งหนูทำดีอยู่แล้วในเชิงบวก อ่ะ นะครับประมาณนั้นนะครับ ป๋าอาร์ตนะครับ การงานตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับผมอยากรู้ว่าทำงานอะไรอยู่ครับถ้าถามกว้างผมต้องตอบกว้างป๋าอาร์ตนะป๋าอาร์ตครับคืออย่างนี้นะครับทิศทางถ้าไม่มีงานนะครับก็จะมีงานถ้ามีงานแล้วทิศทางการงานแก้ไขปัญหาใช้ความใจเย็นในการทำงานไปงานก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับหรือเป็นในเชิงบวกแต่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คือผมถึงบอกว่าให้โฟกัสที่คำถามให้ชัดเจนนะครับผมจะตอบที่ตรงประเด็นนะครับป๋าอาร์ตเนาะนะครับเอาเป็นว่าทิศทางหน้าที่การงานแนวโน้มไปในเชิงบวกถ้าใครตกงานถ้าป๋าอาร์ตตกงานนะก็จะได้งานถ้ามีงานทำอยู่ทิศทางการงานถ้ามีปัญหาอะไรมันจะผ่านพ้นไปได้ดีหรือไปทางที่ดีขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับกดแชร์ไปด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คุณน้องนะครับวางสลิปแล้วตั้งคำถามไว้เลยนะครับ ถ้าไม่พอใจก็เลิกคบกันก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก ก็ต้องถามใจตัวเองว่าคุยกับผู้ชายเยอะหรือเปล่าประมาณนั้น อ่ะ มีงานทำก็ทิศทางไปในทางที่ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ24คือชีวิตชื่อหนึ่งนะครับ1 มกราคม 2526ปีจอราศีธนูงานธนาคารที่ลาออก มีลาออกไหมครับแล้วจะได้งานไหมครับการเงินช่วงนี้ต้องถามทีละอย่างนะคุณหนึ่งนะเอาการงานเรื่องของการลาออกหรือจะเอาเรื่องของการเงินนะแล้วโฟกัสว่ามีเหตุผลไหมครับว่าทำไมเราคิดจะลาออกหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะลาออกหรือกลัวที่จะ ถูก early retire หรืออะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เอาเป็นในเรื่องของการเงินดีกว่าเนาะเพราะคำถามแรกผมยังไม่เข้าใจนะครับเรื่องของงานธนาคารนะครับ เรื่องของการเงินช่วงนี้นะต้อง super safe นะครับเพราะว่าขึ้นเด็กยกไม้นะครับยกไม้นี่หมายความว่าเราจะต้องหาอะไรที่เสริมเกี่ยวกับอาชีพเดิมหาอะไรที่เสริมทำหรือต้องมีอะไรที่ขยันขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับหรือมีอะไรที่ขยันขึ้นนะครับ พูดผิดตรงไหนแค่บอกให้ใส่ใจงานก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูนั่นแหละ ว่าใส่ใจอะไรมากกว่ากัน คอนเทนต์วันละ3คอนเทนต์บางวันไม่มีสักคอนเทนต์เลย ถ้าคิดว่าพูดผิด ให้รถชนตายไหมก็ต้องถามดูว่าวันหนึ่งเนี่ย ใส่ใจเรื่องงานกับใส่ใจเรื่องผู้ชายอะไรมากกว่ากัน ไอ้ผู้ชายที่ใส่ใจหรือผู้ไอ้ที่คุยเนี่ยมันให้เงินไหม มันทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จไหม อย่าจี้จุดมากนักนะเว้ยแค่นี้ก็เสียใจแล้ว ทำดีแล้วไม่ได้ดี อ่ะมาต่อนะครับ24คือชีวิตนะคนที่คุยอยู่ตอนนี้เขาจริงจัง กับเราไหมจะมีแค่คนเราคนเดียวเปล่า เรื่องของความรักนะน้องบอกตรงเลยมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะลูก เนี่ยไพ่ขึ้นอีกคิงถือไม้เราอยากรู้ความจริงจังจริงใจกับเขาไหมเรายื่นความจริงจังจริงใจเขาแล้วดูว่าเขาปฏิบัติตอบกลับเรา มานั้นมันโอเคไหมนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ทำ เท่าที่สมเหตุสมผลนั่นแหละ ครับผม ไปดูที่งานครับจะสูญเสียลูกค้าอีกรายหนึ่งแล้ว น้องผู้หญิงที่เป็นลูกค้าประจำใส่เสื้อสีชมพู หลังไมค์มีปัญหาขออภัยนะครับหลังไมค์ก็มีปัญหานะครับนั่นคือที่บอกไว้นะครับ ป๋าอาร์ตถามว่าจะได้ปรับงานเป็นคนทำงานประจำยังไม่ชัวร์ครับป๋าอาร์ตในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นโควิด -19 แล้วก็อาจจะมีหลายเหตุหลายปัจจัยเรื่องงานประจำนะป๋าอาร์ตอายุเท่าไหร่ครับยังไม่เยอะใช่ไหมป๋าอาร์ตครับอย่างไรผมแนะนำว่าอนาคตป๋าอาร์ตจะต้อง ลองดูว่ามีงานที่ใกล้เคียงกันไหมหรือ หาแนวทางใหม่เสริมเพิ่มเติมนะครับคุณป๋าอาร์ตนะครับผมยังไม่ชัวร์ว่างานนี้เราจะทำตลอดรอดฝั่งไหมนะครับเพราะว่ามีไพ่ขึ้นลักษณะของ8ด้วยนะครับ8ดาบนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ อ่ะ24คือชีวิตนะครับปีมะเมีย45นะ จะเจอแฟนไม่ติดต่อโอ้ยหนูเกิดปี45เองอายุประมาณ 17-18 ปีหนูไอ้ผู้ชายที่หนูรักอยู่อ่ะชื่ออะไรวะเบลล่าไหมเบลล่าไหมเบลล่าใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะหนูอย่าไปทุ่มเทกับผู้ชายคนเดียวเพราะว่าไพ่ขึ้น3ไม้ไม่เราก็เขาเรามีโอกาสที่เจอผู้ชายหลายคนหรือเขาอาจจะเจอเขามีโอกาสเจอผู้หญิงหลายคนเราอย่าไปโฟกัสและทุ่มเทกับผู้ชายคนเดียวเสียเวลาลูกตอนนี้เราทำตัวเองให้มีคุณภาพถ้ามันรักเราจริงมันต้องมาติดต่อเราไม่ใช่มันหายไปเข้าใจไหมลูก อันนี้พูดเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดด้วยอารมณ์นะเนี่ยพูดเรื่องจริงเนี่ยขึ้น3ไม้ซึ่ง3ไม้แปลว่าทิศทางมีโอกาสในเรื่องของความรักมีโอกาสที่เจอคนที่แบบเขาเรียกอะไรล่ะเราอาจจะเจอคนที่กระลอกกระจงกระแตบาง <laughs> มันยังไม่เจอคนจริงใจนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ป๋าอาร์ตนะครับ ยังไม่ชัดเจนเรื่องของการที่เราจะได้งานประจำนะต้องบอกอย่างนี้นะครับนะกดไลค์กดแชร์นะครับนะคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต1ยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับขออนุญาตลงช่อง YouTube Channel อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับ